คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องใหญ่นะคะเกี่ยวกับโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนค่ะชาวชุมชนท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีขอทุกคนบอกว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปนะคะที่คนในชุมชนนั้นติดโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนเพราะว่าทุกคนนี้กักตัวอยู่แล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดค่ะ บรรยากาศที่ตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีหลังมีคนในหมู่บ้านเดินทางกลับจากแสวงบุญที่เมืองเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วพบว่าติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนแล้วก็ยังมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอีกจำนวนหนึ่งชาวบ้านในชุมชนยืนยันนะคะบอกว่าผู้ที่เดินทางกลับจากแสวงบุญยังไม่มีใครกลับเข้ามาในชุมชนทุกคนคงถูกกักตัวและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครจึงไม่รู้สึกตื่นตระหนกหรือว่าหวาดกลัวประกอบกับก่อนหน้านี้เคยเผชิญกับการระบาดของโควิดสายพันธุ์เดลต้ามาแล้วทั้งชุมชนค่ะแต่ก็ผ่านมาได้โดยขณะนี้ภายในชุมชนทุกคนให้ความสำคัญกับการปฏิบัติตัวตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเข้มงวดนะคะไปฟังเสียงของชาวบ้านในชุมชนกันหน่อยค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็ safety กันดีในอยู่แล้วในตำบลของเรานะคะ แล้วก็ตรงส่วนนี้ค่ะไม่ได้มีความตื่นตระหนกตกใจอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเราเคยเจอสถานการณ์ที่รุนแรงมากกว่านี้มาแล้ว ในส่วนของเดลต้า
เขาก็ยืนยันว่าเคยเจอสถานการณ์ที่รุนแรงมามากกว่านี้แล้วนะคะโอมิครอนตอนนี้ก็ยังไม่มีคนที่เดินทางไปแสวงบุญเนี่ยกลับเข้าสู่ชุมชนก็เลยมีความมั่นใจซึ่งขณะนี้คนในชุมชนก็ปฏิบัติตามมาตรการอยู่นะค่ะ
คือคนที่ติดเนี่ยกลับมาแล้วเขาก็อยู่ใน state quarantine ถูกไหมกักตัวอยู่แล้ว
กักตัวอยู่ ใช่ ค่ะทีนี้ทางฝากฝั่งของนายปรีดาเชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีขอความร่วมมือคนในชุมชนหากรู้สึกหรือว่าทราบว่าใครอยู่ในภาวะเสี่ยงหรือว่าใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อให้ออกมาเปิดเผยตัวเพื่อที่จะได้ป้องกันและรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะคะตอนนี้หลายสายตานะคะรวมทั้งหลายหน่วยงานเนี่ยก็จับจ้องไปที่ชุมชนนี้นะคะเพื่อที่จะได้ป้องกันการแพร่ระบาดของโอมิครอนค่ะพาคุณผู้ชมไปต่อกันที่สุราษฎร์ธานีกันบ้างฝากฝั่งของนายประเวศไทยประยูรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแถลงยืนยันพบผู้ป่วยโควิดสายพันธุ์โอมิครอนแล้ว3รายเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางผ่านท่าอากาศยานนานาชาติสมุยเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมาจำนวน1รายนะคะและวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาจำนวน2รายโดยตรวจพบเชื้อโอมิครอนในวันที่ 19 ธันวาคมขณะนี้ทั้ง3รายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกาะสมุยมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 57 รายทั้งหมดอยู่ในระบบมาตรการควบคุมโรคเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะด้านพลเอกสุพจน์มาลานิยมผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติสบคเปิดเผยนะคะ พร้อมจัดเตรียมแผนรองรับหากเกิดกรณีฉุกเฉินซึ่งการประชุมศบคชุดเล็กวันที่ 22 ธันวาคมนี้จะมีการพิจารณาแผนปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขก่อนที่จะเสนอให้กับนายกรัฐมนตรีรับทราบโดยเฉพาะการยกระดับมาตรการควบคุมค่ะในการที่ให้คนที่เดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยเข้าออกประเทศไทยพร้อมทบทวนห้ามประเทศที่มีความเสี่ยงสูงจากเชื้อโอมิครอนโดยเฉพาะสหราชอาณาจักรค่ะ
มีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นในเรื่องของการเข้าประเทศ การออกประเทศไปบางประเทศที่มีความเสี่ยงมาก เช่นการกำหนดประเทศการกำหนดขั้นตอนการตรวจจะต้องมีความละเอียดรอบคอบแล้วก็ เคร่งครัดมากขึ้นครับ เดี๋ยวเราฟังมาตรการก็ สิ่งที่กังวลตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของ การสวมหน้ากากอนามัยนะครับเพราะว่า ยัง มีลักษณะของการไม่สวมหน้ากากอนามัยในลักษณะที่เป็นเพื่อนฝูงพี่น้องใกล้ชิด แล้วก็ไม่ระมัดระวังนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องอันตรายมาก
จากนี้ก็ต้องมาปรับแผนนะคะแล้วก็ดูว่าทางฝั่งของภาครัฐเนี่ยจะมีมาตรการในการป้องกันโควิด -19 หรือไม่โดยเฉพาะหลายคนกำลังจับตามองอยู่นะคะ Test and Go จะเอายังไงจะยกเลิกไหมเดี๋ยวเรามาติดตามความคืบหน้ากันฝากฝั่งของแพทย์หญิงสุมาณีวัชรศิลป์รองผู้ช่วยโฆษกศบคระบุค่ะว่าผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนในไทยผูกโยงกับผู้เดินทางมาจากต่างประเทศในสัดส่วน1 ใน 4 คนจึงจำเป็นต้องยกระดับบริหารจัดการนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศโดยเฉพาะผู้ที่เข้ามาในรูปแบบ Test and Go อาจจะต้องกักตัวเป็นระยะเวลาเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่านะคะเหมือนที่เราบอกไปก็ต้องมาตามกันต่อนะว่าทางภาครัฐเนี่ยจะเคาะยังไงนะคะกับมาตรการนี้ค่ะ
ครับ ก็โดยสรุปนะครับในภาพรวมจากการแถลงเมื่อวานนี้ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราพบสายพันธุ์โอมิครอนในไทย 63 ราย
ค่ะ
62 รายติดเชื้อมาจากต่างประเทศแล้วก็เดินทางเข้ามา
ค่ะ
ก็อยู่ใน state quarantine อยู่ในการกักตัวนะครับส่วน1รายเป็นหญิงไทยวัย
ค่ะ
49 ปีติดจากสามีที่เป็นนักบิน นะครับก็เดินทางเข้ามาแล้วก็ตรวจพบล่าสุดนะครับตอนนี้ก็มี 63 รายเดี๋ยววันนี้รอติดตามกันเพิ่มเติมเพราะว่ามีบางส่วนที่กำลังรอผลอยู่ด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้เพิ่มเติมกันแล้วก็มาตรการอื่นๆก็เดี๋ยวติดตามศบคออกมาตรการกำหนดมาตรการปรับลด ปรับเพิ่มความเข้มข้นหลังจากนี้นะครับ
ค่ะ